นิทานเรื่องตำนานแห่งพญาครุฑผู้พิทักษ์ฟ้า ในยุคโบราณ ณ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทางตะวันออก มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับพญาครุฑผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความกล้าหาญและความยิ่งใหญ่ พญาครุฑมีปีกสีทองอร่าม สายตาแหลมคม และพลังอันมหาศาล ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้าและสวรรค์ ชาวบ้านต่างนับถือบูชาพญาครุฑ เพราะเชื่อว่าท่านสามารถปกป้องคุ้มครองพวกเขาจากภัยอันตราย และวิญญาณร้ายได้ เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่ออาชิน ชาวบ้านผู้เคร่งครัดในศาสนา ฝันเห็นพญาครุฑบินลงมาจากท้องฟ้า พร้อมกับมีเสียงทุ้มกล้องว่า จงสร้างศาลบูชาข้า ณ ริมแม่น้ำ เพื่อคุ้มครองบ้านเมือง จากภัยร้ายที่กำลังจะมาถึง อาชินรู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในฝันของเขา จึงรีบไปเล่าความฝันให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนต่างเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากเทพเจ้า จึงรวมตัวกันสร้างศาลบูชาพญาครุฑตามที่ท่านบอก เหตุการณ์มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ไม่นานหลังจากศาลเสร็จสิ้น พายุใหญ่พัดกระหน่ำลงมา แต่ศาลที่สร้างไว้กลับไม่ถูกทำลาย ชาวบ้านต่างกล่าวค้านกันว่าเป็นเพราะพญาครุฑได้ลงมาปกป้องหมู่บ้านไว้ เหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นกับหนานชัย ชายชราแห่งหมู่บ้านที่เผลอหลงเข้าไปในป่า และถูกปีศาจป่าไม้เอาชีวิต ขณะที่เขากำลังสิ้นหวังในความมืดนั้น ทันใดนั้น แสงสว่างจากปีกพญาครุฑก็ปรากฏขึ้น หนานชัยเห็นพญาครุฑบินลงมาและขับไล่ปีศาจหนีไป เขาจึงสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เมื่อชาวบ้านทราบเรื่อง ทุกคนต่างพากันนับถือและกราบไหว้พญาครุฑยิ่งขึ้น เหตุการณ์ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งเกิดขึ้นเมื่อกนกนาลี หญิงสาวผู้อาศัยอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ เธอถูกพญานาคในแม่น้ำหมายจับตัวไป เพราะหลงไหลในความงามของเธอ ขณะที่พญานาคกำลังพุ่งขึ้นจากน้ำเพื่อฉุดตัวเธอไป พญาครุฑก็ปรากฏตัวขึ้นและต่อสู้กับพญานาคสุดท้ายพญาครุฑสามารถขับไล่พญานาคกลับลงไปในน้ำ และช่วยกนกนาลีไว้ได้อย่างปลอดภัย เหตุการณ์สุดท้ายที่ยิ่งใหญ่และนำพาความศรัทธามากที่สุดคือในยามที่หมู่บ้านต้องเผชิญกับสงครามจากชนเผ่าภายนอกที่หมายเข้ามายึดครอง แม่ทัพฝ่ายตรงข้ามได้ยกกองทัพมามากมายจนชาวบ้านคิดว่าคงไม่รอด แต่ในคืนก่อนวันสู้รบ ชาวบ้านหลายคนฝันเห็นพญาครุฑเหาะลงมาจากฟ้าและบอกว่าจะปกป้องหมู่บ้านพอถึงวันจริงเมื่อกองทัพของศัตรูมาถึงพายุลมแรงพร้อมกับฟ้าแลบ ก็ดูเหมือนจะนำพากองทัพครุฑลงมาปกป้องหมู่บ้าน จนข้าศึกต้องล่าถอยไป นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดตำนานแห่งพญาครุฑเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งความศรัทธาความเชื่อและความกล้าหาญ ทุกครั้งที่ชาวบ้านเผชิญกับอุปสรรค ความศรัทธาในพญาครุฑจะนำพาพวกเขาผ่านพ้นทุกปัญหาความดีและการปกป้องคนอ่อนแอจะได้รับการตอบแทนด้วยพลังแห่งฟ้าและดิน